สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการธุรกิจติดโอกาสนะคะ พบกันเป็นเวลาเดิมเช่นเคยอย่างนี้กับดิฉันทิพากร ศุภลักษณ์ เจค็อบเซนค่ะ เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยนะคะ เราจะไปติดตามคำวิเคราะห์ค่ะว่าการที่สหรัฐถอนตัวออกจากข้อตกลงปารีสว่าด้วยเรื่องโลกร้อนนั้น จริงๆแล้วเนี่ยมีผลเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม หรือว่าข้อตกลงทางการค้ากันแน่ค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คือเรื่องของเกษตรกรอังกฤษที่แสดงความคิดเห็นต่อการเลือกตั้งทั่วไปที่จะมีขึ้นในวันที่ 8 มิถุนายนนี้ค่ะ ภาคเกษตรของอังกฤษมีความสำคัญในยุโรปและในอังกฤษเองเท่าไหร่นั้น ต้องมาติดตามคืนนี้ในธุรกิจติดโอกาสค่ะ แขกรับเชิญค่ำคืนนี้ค่ะ คุณพรศิลป์ พัชรินทร์ตนะกุลนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการค้าระหว่างประเทศค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพรศิลป์คะ
สวัสดีครับ
โอ้โห คืนนี้ประเด็นร้อนเลยนะคะ ไม่พูดถึงก็ไม่ได้เรื่องของการที่สหรัฐ
ครับ อืม
ถอนตัวออกจากข้อตกลงปารีสว่าด้วยเรื่องของโลกร้อน ทีนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม แต่ว่าเท่าที่
ใช่
เราคุยกันหลังไมค์นอกรอบ คุณพรศิลป์มองว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของการค้ามากกว่า
ใช่ครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าคำถามที่ผมจะถามต่อก็คือตัวเลข ที่ทุกประเทศเนี่ย ไปสัญญาไว้ว่าจะลดกี่เปอร์เซ็นต์เอาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะอย่างสหรัฐเนี่ย 25-28% ของการปล่อยคาร์บอน ในปี 2005 เหมือนกับทุกประเทศเงี้ยนะ คำถามก็คือใครลดนะ คือ อย่างโอบามาไปแล้วก็โอบามาก็ออกไปแล้วอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยก็สะท้อนถึงอุตสาหกรรมใช่ไหมฮะคนที่ลดก็คืออุตสาหกรรม มันไม่ใช่ ใครก็ตาม อยู่ตามท้องถนนหรืออะไรมารับผิดชอบตัวเลขตัวนี้ เพราะฉะนั้นเมื่ออุตสาหกรรมมีหน้าที่ลดมันก็คือเอกชน
ค่ะ
หรือรัฐที่ทำอุตสาหกรรมใช่ไหมมันก็ไปสะท้อนถึงธุรกิจโดยตรงเลย มันไม่มีการแบ่งตัวเลขไปให้คนอื่นทำคนนู้นคนนี้ทำมันก็ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นภาพรวมของธุรกิจซึ่งจะต้องมาคิดคำนวณว่าที่ไปสัญญาเขาไว้เนี่ยฉันทำได้ไหมอะไรวะหรือก่อนไปก็ต้องคุยกันก่อนด้วยซ้ำไปไอ้26เนี่ยฉันจะไปตกลงเขานะฉันนี่หมายถึงโอบามานะ
ค่ะ
ท่านทำไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากให้เราคิดเป็นเรื่องอื่นนี่คือข้อตกลงการค้า ภายใต้หัวข้อสิ่งแวดล้อมนะอย่าหลงทางนะฮะอันนี้ไม่ใช่เรื่องของสังคมเลย นะไม่ใช่เรื่องของอะไรทั้งนั้นเรื่องของธุรกิจมันถึงสะท้อนต้นทุนไง
ค่ะ
ครับ
ก็คือว่าเป็นเรื่องแบบนี้นะคะสะท้อนธุรกิจล้วนๆแต่ทีเนี้ยค่ะคุณพรศิลป์คือทรัมป์เนี่ยเขาช่วงที่หาเสียงไปให้สัญญาไว้กับคนกลุ่มหนึ่งในสหรัฐบอกว่าจะถอนตัวออกจากข้อตกลงนี้แหละทีนี้ก็เรียกได้ว่าเขาเนี่ยทำตามนโยบายหาเสียงนะคะเขาบอกว่าไอ้ข้อตกลงปารีสทำให้
ใช่
คนกลุ่มหนึ่งของสหรัฐตกงานโดยเฉพาะคนในกลุ่มเหมืองถ่านหิน
ใช่
ทีนี้เนี่ยนะคะคุณพรศิลป์ถ่านหินเนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่หมดไป คืออยากจะถามคุณพรศิลป์ว่าการที่ทรัมป์พูดอย่างนี้เนี่ยมันเกี่ยวกันไหม
มันเกี่ยว
ค่ะ
มันเกี่ยวในแง่ที่ถ่านหินเป็น ธุรกิจหรือภาคผลิต ต้นๆที่เป็นสาเหตุของการปล่อยคาร์บอน เนี่ยไปขุดออกมาหรือเอาไปใช้อย่างเงี้ยนะมันไม่ใช่เป็นพลังงานที่มีประสิทธิภาพในการชะลอการปล่อยคาร์บอน
ค่ะ
หรือว่าแนวใหม่ที่เราพูดถึง พระอาทิตย์ solar energy หรือว่าแก๊สหรืออะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งตัวเหล่านี้มันกำลังจะมาทดแทนไอ้ตัวคาร์บอนเพราะเขาเห็นแล้วคาร์บอนเนี่ย มันมีประวัติ จับมาได้ว่าเป็นตัวเลขที่ปล่อยเยอะแต่นี้ทรัมป์ก็รู้ว่า คนงานที่อยู่ในเหมืองนะเรียกว่าเหมือง
ค่ะ
ถ่านหินของสหรัฐเนี่ยเขาขุดถึง25รัฐนะเยอะมากนะ
ถ่านหิน ค่ะ
800กว่าล้านตันต่อปีแต่ว่าเขาไม่รู้ไปดูหรือเปล่าว่าสาเหตุของ ธุรกิจเนี้ย มันแย่ลงเรื่อยๆเพราะอะไร เขาอาจจะไม่ได้ดูลึกๆนะเท่าที่ผมสืบทราบเนี่ย แต่มันราคาลดหรือคนตกงานพูดง่ายจากแสนกว่าคนในปี10 ปีถอยหลังมาเนี่ยพอปีที่2015มันเหลือ 60,000 คน
คือจำนวนคนงานที่เหลือ
มันตกงานมาเยอะอะ
ตกงานมาเยอะอะฮะ
แต่ไอสาเหตุตกงานเนี่ยไม่ใช่ agreement ข้อตกลงที่โอบามาไปทำ
อืม
มันตกเพราะราคามันตกจากไอ้ที่พลังงานทดแทนที่ผมพูดไงคนใช้น้อยลงแล้วมันตกเพราะอย่างนี้มันไม่ใช่บอกไปสัญญาแล้วมันตก
ค่ะงั้นอย่างนี้เนี่ยหมายความว่าตอนนี้ไอ้คนตกงานที่สหรัฐเนี่ยนะคะถ้าเป็นธุรกิจอื่นที่ไม่ใช่ถ่านหินมันเยอะกว่า60,000ป่ะคะคุณพรศิลป์
เยอะกว่าอยู่แล้ว
งั้นก็แปลว่านี้เป็นคนส่วนน้อย
เหมือนกับ ใช่เขามาช่วยชีวิตคน 60,000 สมมุติงี้นะหรือจะฟื้นชีวิตคนอีกหลายหลายหมื่นที่ตกไป
อืม ค่ะ
เข้ามาอยู่ถ่านหินแม้ว่าเขาคิดดีอยู่แต่เขาลืมไปว่าไอ้ธุรกิจนี้มันไปไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
คือช่วยชีวิตลำบากแล้วเขา ICU หรือไปเปลี่ยนธุรกิจเขาดีกว่า
คือคุณพรศิลป์ค่ะ
ไปทำอย่างอื่น
หมายความว่าเขาควรจะไปช่วยธุรกิจอื่นที่มีศักยภาพที่จะฟื้นมากกว่านี้
ธุรกิจอื่นที่มันอยู่ในเรื่องเดียวกัน
อืมค่ะ
อย่าง สมมุติพลังงานทดแทนอย่างอื่นที่มีการลงทุนมาต่อเนื่องหลายๆปีแล้วเนี่ยเพราะว่านักธุรกิจเนี่ยเขามองเห็นแล้วว่าในเรื่อง climate change การเปลี่ยนบรรยากาศโลกเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องหลอกนะ
อ้าวทรัมป์ว่าหลอก
ถามว่าหลอกก็หลอกไปแต่ว่าเขาดูว่าจริงเพราะเขาศึกษามาแล้วว่าทั่วโลกเนี่ยเขามองว่าตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นเงื่อนไขในการทำธุรกิจต่อไปเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทรัมป์เวลาออกมาบอกว่าจะถอนตัวเนี่ยบริษัทพลังงานก็ออกมาต่อต้านนะเอ็กซอนอะไรออกมาหมดเลยบริษัทพลังงานเหล่านี้หรือบริษัทอื่นๆเขามองว่าธุรกิจใหม่ต่อไปนี้ไม่ใช่แบบนี้แล้วไม่ใช่ธุรกิจแบบที่ทรัมป์จะปกป้องแล้ว
ค่ะ อ๋อ
มันต้องไปออกแนวทางการสร้างพลังงานทดแทนอื่นๆนิวเคลียร์แก๊สสิ่งเหล่านี้ซึ่งมันปล่อยคาร์บอนน้อยเนี่ยเพื่อให้มาทดแทน
ก็คือคุณวาสินหมายความว่าการที่ธุรกิจต่างๆออกมาไม่เห็นด้วยกับทรัมป์เนี่ยแปลว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำจะทำให้ธุรกิจเขาเสียหาย
ถูกต้องมันเป็นนโยบายรัฐที่พอเปลี่ยนปุ๊บ
อืม
เขาเกิดความไม่แน่นอนแล้วว่าต่อไปรัฐบาลจะสนับสนุนธุรกิจใหม่ที่พลังงานทดแทนนี้หรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งกำลังลงทุนตั้งต้นมันยังมีบางส่วนที่มีกฎหมายต้องออกใหม่มีการอุดหนุนของภาครัฐบางส่วนที่ต้องเข้ามาสู่ตรงนี้เพราะว่าบางธุรกิจมันอาจจะยังต้นทุนแพงอยู่สนับสนุนให้มันเกิดขึ้นมาเงี้ยมันระบบเหล่านี้ก็จะหายไปไอ้ตรงเนี้ยมันก็กระทบธุรกิจแล้วก็กระทบกับธุรกิจนอกจากนี้ว่าไม่ใช่ประเทศนะต่างประเทศเวลาส่งของออกไปถ้าเราไม่ได้ทำตามกฎการลดคาร์บอนเนี่ยก็แสดงว่าสินค้าคุณมาจาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การทำลายสิ่งแวดล้อมไอ้ตัวนี้ต้องคิดให้ดีเพราะส่งออกไปเนี่ยเขาก็จะเก็บภาษีซ้อนขึ้นมาอีกทีเขาเรียกว่า
อ๋อ
carbon tax กำลังพูดกันแล้วนะแต่ยังไม่เกิดจริง
แล้วก็อาจจะขายไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคบางคนเขาเลือกด้วยอะคุณพรศิลป์
นั่นก็อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ใช่เราก็อาจจะรังเกียจสินค้าที่ทำลายสิ่งแวดล้อมเหมือนปากกาด้ามนี้ใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
เราไปโฆษณา ว่า เราตอนนี้ผลิตไม่เหมือนเดิมแล้วนะเมื่อก่อนผลิตธรรมดาธรรมดาก็ปล่อยคาร์บอน 10% เดี๋ยวนี้หรือ10 ตันเดี๋ยวนี้เนี่ยเหลือ8เพราะเรามีเครื่องมือใหม่ๆถ้าทำบอกไม่เอาปุ๊บทำก็จะไปผลิต แบบเดิมได้ใช่ไหมกลับไปที่10 ตันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นราคามันก็ไม่ใจตัวกำหนดละกลายเป็นเรื่องคาร์บอนปล่อยมากปล่อยน้อยละมันแข่งกันแบบนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ นะคะเรื่องนี้น่าสนใจนะคะต้องคุยยาวเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อค่ะ